Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบสอง ซีดานสวย ผู้บริหาร รถสวยพร้อมใช้งาน กันชนหน้าทรงสปอร์ต กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กแต่ง สิบแปด นิ้ว ยางมิชลินใช้ได้อีกนาน กันชนหลังสวยทรงสปอร์ต เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด ไฟท้ายรมดำดวงใหญ่ กระจกใสสะอาด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แรงม้า ภายในสีเบจ ตกแต่งด้วยลายไม้ พวงมาลัย Multifunction พร้อม cruise control เครื่องเสียงวิทยุ ดี วี ดี หก แผ่น แอร์ออโต้ แยกซ้ายขวา เซ็นเซอร์จอดรอบคัน กระจกไฟฟ้ารอบคัน เบาะหนังสีเบจ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะหลังนั่งสบาย สไตล์ผู้บริหาร แอร์หลังเย็นฉ่ำ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยจริงไม่จกตาต้อง พี เอ็ม Auto Car เสรีไทยค่ะ